What did that make you feel?
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับด่านใหม่นะครับผมอ่า Jigsaw Speed คือตกแล้วตายเลยนะครับ
Oh no!
ก็ด่านนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องควบคุมดีๆนะจังหวะอะไรเงี้ยผมเพิ่งมาเล่นเมื่อวานเอง แต่ด่านมันน่าเล่นมากนะฮะ เราต้องผ่านไปให้ได้ นั่งเล่นอยู่ประมาณสักพักหนึ่ง เริ่มจับหลักได้แล้วว่ามันควรต้องโดดตรงไหนนะฮะ มา เมื่อกี้ผมจบเกมได้ตาหนึ่งนะจริงๆ ครั้งเดียว ไม่ได้อัดไว้อะเลยจะมาเล่นให้ดูใหม่ เราอย่ารีบไปครับ เพราะมันจะชอบชน เราล้างท้ายไว้ดีกว่า ด่านนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ dash เร่งเลยนะ เพราะว่ามัน speed ทั้งเกมอยู่แล้ว นี่ครับปึ๊บ อันนี้จังหวะเดียวได้ ปึ๊บ ปึ๊บ มาแล้ว อันนี้ต้องจังหวะเดียวนะครับผม ไป ที่สาม โอเค ตอนแรกที่หนึ่งเลยนะ ตอนนี้คนจับหลักได้แล้วก็ไอช่วงหลังที่คนตกบ่อยๆครับ ต้องกระโดดแค่ครั้งเดียวนะ กระโดดแบบตึ๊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 บครั้งเดียวไปเลยนะครับผม แต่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 เสียงเหมือนเจ้าหญิงหิมะเลยอะ เซ็งถ้าเกิดว่าแรงเยอะกว่านี้เนี่ย จะเล่นตั้งแต่แรกไปละ ไป มีปัญหาเราก็แค่ ที่หนึ่งไว้ให้ได้ มา ไป ตอนนี้เราต้องที่หนึ่งครับผม เฮ้ย เหลือสองคน เกือบ เย้ที่หนึ่ง วู้ สุดยอด นี่โมโมที่หนึ่งเลย อีอี นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับผม คือกระโดดครั้งเดียวพอ โดดสองครั้งแล้วจะตกนะจ๊ะ โอเค ไปจริงๆแล้วบะบุย